ปากว่าจะทำข้าวให้ร้อยจาน
ลงไปอย่ามายุ่งกูลงรถยิงมันดิ
มึงร้องดิมึงร้องดิมึงร้องดิหลบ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 
กูจัดให้เลยเอาแบบเบิ่มเบิ่ม
ตั้งแต่รอบ
ไม่
เรียกเรียกเรียกคนเรียกพอลูกากูกากูลูกาลูกากูโอเคมอบดิวะเราไม่สู้กูแล้ว
เอาเอาแม่งเลยว่าทางนั้นน่ะต้องถามบอสใหญ่ก่อน
มันอยู่
ตั้มเอาไงพี่
เอาไง
แลน
เอาไง
แลน
ไอพี่ตั้มเอาไง
มัน
กูกลัวมันอะ
เรียกขอเข้าเนี่ย
เรียกมาเยอะๆดิมึงมาแล้วดิ
เอาไม่
ไม่ ตั้มไม่ไม่ไม่เรามี protect นะเรามี protect เรามี protect นะเรามี protect นะ
ขอ
มันทำได้เหรอ
อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวโดนปรับฟรีนะ
ไปเรียกมาดิไอพีไหนไอพีก็ไปเรียกมาดิ
พีป่ะ
ไอพีปะเนี่ย
ครับ
ไอพีปะเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่พี่ตั้มนี่หว่า
ไม่อ้าวพี่ตั้มเหรอ
พี่มึงถามดิรู้จักเป็ดโอยาเปล่าถามดิ
ไม่ฮัลโหลพี่มันมีน้องคนชื่อพีรับปากว่าจะทำข้าวให้ร้อยจาน
ไม่มัน
บอกว่าจะทำให้
พี่
แม่งหายหัววับ
ไม่พี่จะบอกวีรกรรมน้องในแก๊งเองก่อนไงอย่าเพิ่งดิ
ครับพี่ชาย
วีรกรรมคืออะไรครับอ่าพูดพูด
ไม่ก็น้องในแก๊งพี่รับปากว่าจะเนี่ยครับ จะทำข้าวให้ร้อยจานผมบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ทำให้ไม่ได้ก็คุยสภา
ครับน่าน่าจะต้องไปคุยสภาครับมันทำไม่ได้ทัน
ได้ครับงั้นไปคุยเลยก็ได้ครับพี่
ครับ
ไปครับ
ใครยิงอ่ะเฮ้ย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 ใครยิงอ่ะ
ไปไปด้วยไหมครับ ไปด้วยไหมนาย
ครับขอโทษครับ
ในกระโปรงในกระเป๋า
ไปไหนพี่ไปทำข้าวเหรอพี่ทำข้าวเหรอ
ไอ้เขาบอกไปคุยสภามึงเออเลยมึงนี่
ฮะด่าใครครับพี่
อันนั้นน้องในแก๊งพี่จริงไหมเนี่ยไอ้
ไม่
ฮูดฟ้าเนี่ยไอ้ฮูดฟ้ามันบอกจะไปไหนมันยังไม่รู้เลย
ฟ้าใครเหรอครับ
อันนั้นไม่รู้ครับ
ใช่เหรอ
ไอ้คนที่ยืนทำข้าวขายเปล่า
ใช่ไหมเนี่ย
อะไรผมบราซิลผมนักเตะบราซิลจำบ้า
ใช่เหรอ
แล้วใครมึงขึ้นมาชุดชุดฟ้ามึงใครเนี่ย
ชุดฟ้าไหนครับพี่
เอาแสดงว่ามัน
มึงใส่ชุดเกราะแก๊งมาได้ไง
ใครครับ
ไอ้มึงมึงลงเอ้ยลงไปดิโกนไปอย่ามายุ่งกูลงรถยิงมันดิไอ้รถเทอร์ลงรถยิงมันดิ
ไอ้กูจะโดนยิงกูโดน
ไปดิอะไรวะ
ยิง
ยิง
ไอ้สนามบินล่างโกดัง
อะไรอะไรนะมึงร้องดิมึงร้องดิ
โกดัง
มึงร้องดิทุบมันทุบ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 
ร้องเยี่ยเลยมึง
ร้องดิมึงร้องดิมึงร้องดิหลบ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 เวงไอ้เหี้ยให้กู
ไอ้โรเตอร์ถือปืน
มึงให้กู
มึงก็ถือปืนไอ้โรเตอร์ถือปืน
มึงก็มาทำข้าวให้กูว่ะไอ้ชาติหมา
มึงให้กูทำข้าวนะฮะมึงให้กูทำข้าวนะฮะ
ขึ้นขึ้นเอาขึ้นมาเร็ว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 ดิมึงจะพูดมึงไม่เอามันมาเลยโง่เอ้ามึงไม่เอามาสิ
ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยไอ้เหี้ย
หยิบมาเลี้ยมันไม่ตีด
ไอ้เหี้ยชะมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ
เกิดอะไรขึ้นวะ
มาหน่ะพี่ล่างมาหน่ะพี่ล่างโกดังมาหน่ะพี่ล่างโกดังเร็วเร็ว
ไป
มาดิ
โดนเย็ดปะเนี่ยกูไปนะ
มาเลย
ตัดสวยนี่แหละดับเบิลเฮดที่พี่รู้จัก
กูกำลังไป
เฮียเฮีย
ใจไว้
มึงช้าเว้ยไอ้เหี้ย
ผมหยิบมา
กำลังไปนะกันด้วยนะอะไรเนี่ย
ถึงแล้วใจเย็นถึงแล้ว
ให้ไวเลยให้ไวเลยอยู่บนรถเยอะๆเลย
สนามไม่ได้เร็วเร็วเร็วไอ้แป๊ดมันช้า
มาเว้ยมาเว้ยไฟใหญ่เว้ย
เอ้ยปาก อี เอ็ม พี อะไร
ไปเยอะมาก
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยปักผิดปักผิด
ปักผิดอะไรมึง
เอาก็กูปักผิด
ไอ้เหี้ยมึงตั้งใจไอ้ควาย
เอามึงรู้ได้ไง
รู้ครับ
พี่มาไอ้สัตว์มึงไปเหี้ยอะไรไอ้ขอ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 
มึงอะ
ไปเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้เหี้ยเอากูมากระทืบเหรอไอ้ชาติหมา
เอาอะไรก็มึงมั่วไอ้เหี้ย
มั่วเหี้ยอะไรมึงไอ้ควายมั่วเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยมั่วเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
อย่าอย่าให้แดกไข่เดี๋ยวให้แดกไข่
เหี้ยอย่างเลือนอ่ะ
รถหลุดด้วยรถหลุดด้วย
ไอ้เหี้ยกูแค่ให้ทำข้าวให้ร้อยจานไอ้ควายเอ้ยมากระทืบกูเฉย
ไอ้เหี้ยโลกไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวให้แดก
ไม่หล่อไม่หล่อแต่ก่อกวน ไม่ขอพูดมาคุยได้ขอพูดมาคุยได้อ้าว
ไม่มึงมึงก่อกวนมึงหนึ่งหนึ่งกูไหม
เอ้ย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 หนึ่งหนึ่งอะไรเขาเล่นเป็นแก๊งเขาเล่น
ใจเย็นๆ
กูอยากหาหนึ่งหนึ่ง
อะไรมึง
ใจเย็นๆ
ไปหาเดิมพันดูไป
หาแล้วมันไม่มี
โอ้ไม่หาหรือเปล่าไอ้เหี้ยกาก
ไม่มีศัตรูที่ถามหา
เล่นกาก
ไม่มีศัตรูที่ถามหา เย็ด มึงยิงเหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้รั่ว
เอา
ไอ้เหี้ยควาย
มึงก็มึงก็จอดมึงลองจอดนิ่งๆให้มันยิงดิ
เอ้าเฮ้ย
ยิงไม่โดน
เฮ้ยมึงโดนอยู่
นิ่งนะมันยิงไม่โดน
ลองลองลอง
อยู่เห็นได้ไง
ลองลองสักสิบวิดิอ่ะ
เฮ้ยมองอยู่เห็นได้ไง
มองอยู่เห็นได้ไงคืออะไร
เอาก็มึงนอนอยู่มึงจะเห็นได้ไงว่าใครทำอะไรกัน
ไอ้เหี้ยกูไม่ปกติกูเห็นได้
เฮ้ยกูไม่ให้เห็นปิดตาดิมึงตายแล้ว
ขับดิขับดิ
ไอ้เหี้ยปิดตาดิมึงตายเนี่ยห้ามมองเห็น โอเคเปล่าห้ามมองเห็นนะ
ได้
อันนี้ได้ฟังแค่เสียงฟังแค่เสียง
ได้
ตอนนี้กำลังกำลังไอ้นี่อยู่กำลังวนอยู่กำลังวนอยู่
วนไหนวนไหน
ไม่บอกอ่ะอันนี้ให้มึงเดาให้มึงเดาวนตรงไหนเอ้ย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  ให้มึงเดาวนวนตรงไหนอ่ะกูให้ให้มึงลืมตาสิบวิ
แถวไหนไม่รู้ว่าเรียกไงตรงเนี้ย ไอ้เวลาขับรถมึงเมมเกินไอ้เหี้ยพูดก็ได้ ให้เพื่อนยิงก็ได้หรอก เฮ้ยพูดด้วยดิขับไปพูดไป entertain หน่อย
เงียบๆดิรำคาญ
อ้าวแล้วไม่ให้พูดเพื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ยกูจะไปเล่นดอกสีสี
ก็เพื่อนมึงให้กูพูดไง
ก็พูดกับเพื่อน
ก็กูเนี่ยให้มึงพูด
ก็ใช่ไงก็ใช่ก็เพื่อนก็ไม่ใช่ไงก็ถูกแล้วไง
ไอ้เหี้ยแต่กูให้มึงหลับตาเลยนะ
อ้าวแต่กูก็พูดไงกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
ไม่เอางั้นมึงเงียบเงียบสิบวิเงียบสิบวิ
กูไม่เงียบมันพูดได้
เงียบสิบวิไม่ได้ไม่ได้กูให้มึงเงียบแล้วกูให้มึงเงียบแล้วเงียบสิบวิ
กูไม่เงียบ
มึงชอบใจนะหน้ามึงชอบใจ
มึงก็มึงก็อะไรมาอุดปากว่ากูไม่เงียบ
เอาสตีนเนี่ยเปล่า
เอาไข่เอาไข่อุดปากเดี๋ยวกูเอาไข่อุดปากไอ้เหี้ย
แค่อุดอุดแต่ว่ามันไม่พอไงกูกูต้องการ
เอางี้มึงเหนื่อยป่ะมึงเหนื่อยไหมมึงเอางี้มึงเล่น story มามึงเหนื่อยไหมเนี่ย
ก็เหนื่อยเหนื่อยแพ้มันก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยมากครับ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว รู้เรื่อง
ไม่ไปหาแจมบ้างอ่ะไปหาแจมฟรีบ้างเด็กงานฟรีอ่ะแจมงานฟรีงานหลักฟรีอ่ะ
เห็นเข้าให้ไปเข้า SMD เหรอครับ เดี๋ยวก็ว่าพันธมิตรว่าอะไรอีก
โอ้ไปเข้าแก๊งใหญ่เลยเนาะ
แต่ว่ามันอยู่ไหนวะ
มันก็ต้องแก๊งใหญ่อยู่แล้วไหมล่ะ เข้าแก๊งเดียวมันก็ไม่ชนะสิ
พี่กลัว
เว้ย
พี่กลัว
โอ้ยเหี้ยลงเล่นเลยไง
ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก
อ่ะกูถามจริงมึงเนี่ยเงียบสุดแล้วและทำไมน้องในแก๊งมึงแหลมกูงง
ก็
คือน้องในแก๊งมึงจะไม่ยอมเลยว่างั้น
ก็กูเป็นคนชักใหญ่ไง
แล้วมึงมีใยเหรอมึงมีใยแมงมุมเหรอ
โง่เลย
มึงมีใยแมงมุมเหรอ
เอ้ยมึงพูดอะไรใครบอกกูว่ามึงมานี่ดิ
เอ้ยเฮ้ยเอ้ยตบเหรอมึงจะตบเหรอ
มาเรียกเฉย
เย้
โอ้โหออกลูกนักเลง
ไอ้กล้วยมึงเงียบสิวิกล้วยมึงเงียบสิวิ
ๆไม่เอากูไม่เงียบกูจะพูด
เอา กล้วยมึงเงียบ
เงียบมึงเงียบดิ
เออมึงเงียบสิวิดิ
จะเงียบไหม
อ่าเงียบก็ได้อ่า
ไม่พูดไม่พูดปาก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยนั่นใครวะ
ไปดูขึ้นยัง
กูขอกับมันได้ปะไอ้เวรนั่นน่ะใคร
ไปดูขึ้นมาอะไร
ไอ้นั่นไหนที่มันพูดไปแก
เบสเดียวกับมึงไหมล่ะมึงคิดว่ามึงสู้มันได้ไหมล่ะ
ก็ต้องลองอ่ะก็ต้องลองก็ต้องลอง
พูดมึงยังนอนตายอยู่เลยพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
เอานอนตายก็พูดได้ก็เพื่อนมึงให้กูพูดทำไม
มีแก๊งมึงรันไหมเนี่ยแก๊งมึงรันไหมเนี่ย
ต้องดูที่ scoreboard วะ
ถ้าไม่ถ้ามาเล่นกูขอแบบมีปากมีเสียงเล่นพูดหน่อยได้ไหมไอ้เหี้ยกูเห็นแบบเล่นเงียบแบบเงียบเชียบ
ได้ มันเงียบมันเงียบจัดเลยเหรอ
เออแก๊งมึงกลัวอะไรกลัวแพ้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวกูจัดให้เลยเอาแบบ
เออ
เบิ่มๆ
ตั้งแต่รอบที่แล้ว
อยากโดนว่ะ
เอากูชนะแน่
ได้
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยพี่ตั้มป่ะ
ครับ
ที่ที่มันเรียกอะที่นั่นมันเรียก
ใช่ครับ
ผมกลัว
แล้วนายชื่ออะไรเหรอ
ไม่บอก
อ้าวทำไมไม่บอกชื่ออะก็บอกชื่อกันดิแค่ชื่อเอง
ผมกลัวอ่ะกูถามจริงน้องในแก๊งมึงแพ้เยอะนี่มึงงอมไหมเนี่ย
เวลามึงเวลามึงแพ้เยอะๆมึงงอมปะ
กูไม่งอม
อ่าด่ากันกูก็ไม่งอม
น้องมันอะงอมไอ้เหี้ยแต่มันตามมันมันตามควายไงไอ้เหี้ยมันก็เลยไม่งอมไง
ไม่มึงมันโตแหละอะเอาดีๆน้องมึงงอมไหมอะแบบเปิดใจเปิดใจคุยกันสามสี่คนไม่บอกใครไม่บอกใคร
เอาดี
เออใช่ใช่อ่ะงอมไหมบางทีมีมีบ้างที่งอมปะ
ๆก็เวลาแพ้เราก็ต้องงอมเหนื่อยเป็นธรรมดา
กูจะแคสไอ้เหี้ย
เอ้ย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 
อะไรของมึงวะมึงทำดีๆหน่อยดิ
เอาก็กูจะแคสไอ้เหี้ย
กูมึงอย่าเปิดหลายอะอย่างอื่นเยอะดิ
กูนี่ไงกูเปิดหลายอย่าง
เอออย่างเดียวก็พอแล้ว
ฟังเพลงไหมล่ะฟังเพลงเปล่า
ใครเขายิงหน้ากูแดงวะไอ้เทสลาเนี่ย
ฟังเพลงไหมล่ะฟังเพลงไหมล่ะ
อ่าเปิดเปิดเปิด
ไม่ถามเฉยๆจะฟังเพลงอะไรจะได้เปิด
เพลงเปิดเพลงอะไรก็เปิดอะ
ไม่ดูเหมือนมึงขี้เกียจอะถ้ามึงขี้เกียจกูไม่คุยกับมึงเลยนะถ้างั้น
อะไรกูไม่ได้ขี้เกียจเขาพูดอยู่ต่อไปถามไปต่อไปจัดเลย
มึงพูดไกลอะมึงพูดไกลอะมึงขี้เกียจ
ไก่เหี้ยอะไรอยู่จะจ่ออยู่แล้วไอ้เหี้ย
ถ้ามึงขี้เกียจกูไม่คุยเลยนะกูปล่อยมึงเบอร์เลยนะเอา
อะไรเอากูก็พูดอยู่มึงบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่เว้ยไอ้เหี้ยขี้เกียจชิบหาย
นี่ด่ามึง
ไม่แล้วมึงแล้วมึงมึงมึงมาสุสานเพื่อ
เอามาเล่นกับซีซี
ไอ้เหี้ยมาเล่นซีซีดิอ่ะสุสานนี้มึงเคยมาปะเนี่ยสุสานเนี่ย
กูมาบ่อยแล้วตรงเนี้ยกูมาจนเบื่อแล้ว
อันไหนเล่าประวัติดิเล่าประวัติมันเป็นสุสานของใคร
ไม่ไม่คนหัวขาว
อันนี้อยากรู้สุสานชักนมนั่นน่ะ
ไม่โอ้ไม่ถ้ามึงทำเสียงงอมกูไม่อุ้มมึงแล้วกูให้คนอื่นอุ้มแล้วนะ
อย่าอย่าขอโทษขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ยมึงทำเสียงดีๆอยากเล่นหน่อยดิ
น้องชายเล็กน้องชายเล็กชื่ออะไรนี่
ทำเสียงอยากเล่นเบิ้ง
เอากูกูตายอยู่กูก็เครียดดิถูกปะล่ะเดี๋ยววอเจ็ดกำลังจะมานะกูบอกก่อนมึงเรียกมึงเรียกคนให้พร้อมนะ
ไม่
เรียกเรียกเรียกคนให้พร้อมนะเตรีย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 มนะ
มันบอกว่าอะไรมันบอกว่ามันงอมมาเยี่ยกูเห็นมันนั่งอมยิ้มเฉย
อะไร
ไม่
เตรียมตัวนะ
นะ
เตรียมตัวเตรียมตัวกูบอกแค่นั้นว่าเตรียมตัว
ไม่คือมึงเอาสบายใช่ป่ะเอาสบายกูปล่อยมันทิ้งเลยมึงเอามันไปทิ้งนี่ปล่อยสบายเหี้ยนี่อยากสบาย
อะไรสบายสบายคืออะไรเอาสบายคืออะไร
เหี้ยมึงไม่ชอบยิ้มอ่ะ
อะไรแล้วกูยิ้มไม่ได้หรอ
ไม่ได้
กูก็อยากเล่นทำไมกูก็อยากเล่นเฮ้ยเหี้ยใครรับสดอ่ะ
ใครรู้ลิ้นอ่ะ
หลุยหลุย
ไอ้ไม่ไอ้ไอ้หลุยพี่ตั้มมึงใส่แว่นเหมือนใครเนี่ยไอ้หลุยพี่ตั้มมึงใส่แว่นเหมือนใคร
ไอ้ยิงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเลือนยิงไอ้เหี้ยเจอเลือนยิงโอ้โห
เอากู
ไอ้เหี้ยมันตามมาว่ะมันตามมาว่ะ
บอกแล้ว รอก่อนรอก่อนเดี๋ยว อี เอ็ม พี เดี๋ยวระเบิดอะไรมาเต็มรอแป๊บ
กูกลัว
เออไม่เป็นไรมันเป็นวง อี เอ็ม พี อยู่แล้ว Adopt Adopt ซี ซี มันเป็นวง อี เอ็ม พี อยู่แล้วรู้ไหมเนี่ย
โหเฮ้ยแม่งแม่งพันธมิตรกับเซอร์เฉยเลยโหลุมเบียร์เฉยเลย
ทำมิตรอะไร
ทำมิตรอะไรไม่มีหรอกครับ
ทำตัวเองเอง
เออ
ร้องนะร้องร้องเป็นคอนเทนต์ไม่ต้องกรีดการหรอกรู้มืออยู่
รู้มืออะไรมึงร้องอะไรมึงร้องอะไร
ไม่อันนี้มึงขี้เกียจไหมกูให้พูดตรงๆมึงขี้เกียจไหมถ้าขี้เกียจกูปล่อยศพเลยจบ
ขี้เกียจเรื่องอะไรก็ไม่ขี้เกียจก็พูดอยู่กูพูดเยอะกว่ามึงพูดอีก
ไม่เลยนี่ใครเนี่ยใช่คนในแก๊งไหมนี่อ่ะดูดูใช่คนในแก๊งไหม
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ใช่
มึงเอามาผิดคนเปล่า
แก๊งมา
ไม่เลย
กูก็รู้เท่าที่กูรู้อะ
ไอ้ตัวต้นเรื่อง
เจ็ดมาวันเจ็ดมา
เจ็ดมา
โอ้ยเหี้ยรถตัวร้ายรถตัวร้าย
ขึ้นมากรถขึ้นมาก
ไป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 
ครับหมอลงมา
กิจกรรมครับกิจกรรมครับ
หมอช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับเรือนครับ
อุ้มเล่นเล่น
เรือนครับ
เล่นครับอุ้มเล่นเล่น
กิจกรรมครับ
เลื้อนเนี่ยครับเลื้อนจัดเลยเนี่ยครับ
ไม่ไอ้ดอกซีซีครับหมอไอ้ดอกซีซีครับมันเป็นไอ้ดอกซีซีครับ
จัดเลยเนี่ยมาแทงหูเนี่ย
อันนี้หยอกกันหยอกกันหยอกกัน
อย่าพาวนะอย่าพาวนะ
หมอให้มันจบกิจกรรมก่อน
พาวเลยแหละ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 
ให้มันจบกิจกรรมไหม
อันนี้คืออะไร
มันซีซีครับอันนี้มันซีซีเนี่ย
ไม่ใช่ซีซีครับไม่ได้เล่นซีซีครับไม่ใช่ซีซีครับ
ไม่เริ่มเลย
ซีซียังไม่เริ่มเลยครับ
เริ่มซีซีครับ
ซีซีครับผมเล่นกันก่อน
เจอเลื้อนเนี่ยครับผมยังไม่เริ่มเลยเนี่ย
เขาตกลงว่าเล่น
ไม่หมอหมอเคยเห็นเลื้อนเหรอหมอเคยเห็นเลื้อนเหรอ
ไปไปครับไปก่อนครับมันซีซีครับ
มันมันซีซีครับอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวเขามาเติมครับ
หมอ
หมอ
เลื้อนเนี่ยครับเจอเลื้อนอยู่ดีก็มาแทงครับ
ไม่ตรงนี้มันคือ airdrop ที ซีนะครับหมอ
ซีซีมันเข้าซ้ำไม่ได้ครับหมอซีซีเข้าซ้ำไม่ได้ครับเรียกตำรวจนะครับ
ไม่
ไม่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 
ไม่กูขอเสียงเมื่อกี้ได้ไหมขอเสียงเมื่อกี้ได้ไหม
ไม่เอา ไม่เอาไม่ไม่ไม่พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอาไม่เอากูก็ไม่ไปกระทืบมึงแล้วจบ
เอากันด้วยไปทืบกันกันกันเดี๋ยวกูก็ไปกระทืบกับเสือแค่นั้นจบ
ไม่มึงสู้เขาไหวไหมอ่ะมึงสู้เขาไหวไหม
ก็กูก็กูสู้ไม่ไหวแต่กูว่ากูสู้ไม่ถอย
ไม่ไม่บัฟนะพี่ไม่บัฟนะ
ใจใจมึงไหวไหมใจไหว
โอ้
airdrop ที ซีนะครับอย่าเพิ่งเอาตกไปได้ไหมนะครับ
ไอ้หมอ
มึงก็ไปเล่นซีซีของมึงเถอะกูไม่มาเล่นกับมึงหรอกมึงเล่นไปเถอะ
ไม่เอาไม่เอา
แป๊บแป๊บนัวนัว
มึงร้องอะไร
ไอ้หมอยังไม่นัวเลย
ครับ
ไม่ไม่ตามมา
ไม่หมอไม่ฟัง
ครับชุบเลยครับหมอชุบเลยครับ airdrop airdrop หมอครับชุบเลย
หมอหมอต้องชุบโรงพยาบาลนะครับอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับ
หมอชุบชุบตรงนี้เลยก็ได้ครับ
airdrop ซีซีครับ
รถเขาก็อยู่นู่นนะครับรถเขา
หมอต้องชุบโรงพยาบาล
พี่ นิโม่ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย
ต้องชุบโรงพยาบาลครับฟังนะครับต้องชุบโรงพยาบาลครับ
นะครับได้ยินไหมชุบโรงพยาบาล
มันต้องกลับโรงพยาบาลได้แล้ว
จะเออแล้วครับจะเออแล้วครับจะเออแล้วอาวุธจะหายไม่ได้
นอนนานแล้วนะครับ
ไม่ไม่นี่นี่ไม่
แป๊บนึงนะพี่
หมอหมอครับฟังนะครับถ้าถ้าซีซีไม่มึงเงียบอย่าพูดดิซีซีซีอ่ะมันจะเกิดเองแต่อันเนี้ยคือมันมันต้องกลับแล้วเพราะมันตีพวกผมต้องกลับโรงพยาบาล
เป็น story ลอยนะครับ
ถูกต้องครับต้องกลับบ้านแล้วครับ
ใช่ครับใช่งั้นกลับ
มีศพอีกนะครับ
สรุปหมอต้องเอาไปเหรอครับ
ใช่ครับ
airdrop
ตีเป็น
ที ซีนะครับ
story ลอยครับ
ใช่ครับ story
story ลอยครับ airdrop ที ซีนะครับ
มันยังไม่เริ่มเลยครับพี่
เออมันยังไม่เริ่ม
ก็เล่นกันก่อนผมเล่นกันก่อนไงครับ
เล่นกันก่อนเล่นกันก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงล้อหลอกเหรอ
ล้อเล่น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 เฉย
เขาบอกว่าเป็น airdrop ซี ซี อะพี่ ไม่มันยังไม่เริ่มไงผมเลยตีว่าเป็น story ลอยไปก่อน กับ GOAT Diamond Head ผมกลับมาละ หูผมจะแตกอะ
ครับเกิดอะไรขึ้นว่ามาเลย
ตีกันครับ
ตีกันไปแล้วเหรอ
ครับผม
ไม่จริงครับไม่จริงครับ ไม่ใช่ครับ
จริงจังไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
จริงจังไหมครับเนี่ย
ขอหลักฐานนะครับ ผมไม่ได้ตีนะครับ
ใช้ overlay ได้นะตั้มมี protect
ครับผมใช้ overlay ได้นะครับ
ผมผมใช้อะไรได้บ้างครับ
ใช้ overlay ได้ใช้ overlay ได้
โอเคครับได้ครับ
อย่าอย่าใช้ overlay ดิเล่นเล่นแบบคุยดิ เล่น overlay ได้ไง
อ่างั้นเล่าตามที่ผมเห็นได้ไหมครับถ้างั้น
ไม่เอาเอางี้เอางี้เอางี้อันนี้อันนี้อันนี้พูดอันนี้พูดกับตั้มฝ่ายเดียวนะ
ครับพี่ชาย
แนะนำว่าให้รีบคุยเลยนะลีลาเยอะเดี๋ยวเจอกูต่อ
เรื่องอะไร
กูรีบ
อ๋อพี่รีบวันนี้พี่รีบใช่ไหม
วันนี้กูรีบ
โอเคถ้าพี่รีบอ่าใช่ครับมีการเขาเรียกว่าอะไรครับใช้ไม้ตีกันนิดนึง
อ่าใช้อ่าใช้ไม้จิ้มฟันตีกันนิดนึงแค่ฟันให้กันนิดนึง
ไม้ผูครับไม้ผู
อ๋อไม้ผูนึกว่าไม้จิ้มฟัน
แต่ผมมีไม้เบสด้วยนะพี่อ้วน
เอากี่ไฟกี่ M ดี
อ่าผมมีไม้เบสแล้วพี่ดูก่อน
ไม่เดี๋ยวมึงมี protect มึงจะโดนปรับด้วยนะนี่
เอาผมเขาเขาเปิดผมพี่
ก็โดนโดนทั้งคู่อ่ะทั้งนั้นอ่ะ
ได้ครับ
งั้นงั้นไม่โดนไม่โดนคู่ได้ไหมครับ
งั้นไม่ไม่โดนคู่ได้แต่ว่าก็คุยง่ายได้ไหมนะคุยง่ายได้ไหม
คุยง่ายครับคุยง่าย
เออโอเคถ้าคุยง่ายไม่โดนทั้งคู่ได้ไม่มีปัญหาเอากี่ไฟเกม
กี่ไฟเกมดีครับ
สิบเลยไหมรอบนี้สิบ
โอ้โห
สิบล้านนะครับ
เล่นเล่นกับฟาร์มตังเลยนี่หว่าห้าก็พอแล้วโอ้โหเห็นผมเป็นเอทีเอ็มเลยไง ได้ทีเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่เลยดิ
protect ตีกันโดนปรับฝั่งเท่าไหร่วะ ห้า M ป่ะ
โอ้โห M เดียวก็พอมั้งพี่เลิฟ
ใช่ปกติโดนปรับฝั่ง ห้า M นะ
นี่ยังไม่ได้รวม
เจ้ากันดีกว่าพี่
ไฟนะ
เจ้าเจ้ากันดีกว่า
ถ้าปรับในไฟผมโดนจุกรี่เลยเนี่ย
เอาไง
ห้าไฟห้าล้านได้ไหม
ห้าไฟห้า M ก็ได้ครับ
อ่าห้าไฟห้า M อ่าโอเค
กูหนี
อ่ะเบอร์ดัมเบิลเฮดมา
หกศูนย์เก้าเก้าครับ
หกศูนย์เก้าเก้าอ่าฝั่งโก้คนหนึ่งครับ
แปดแปดแปดสองครับ
โก้ครับโก้
แปดแปดแปดสองแปดสามตัวแล้วก็สองนะครับ
มาเบอร์ทันครับพี่
อ่ะวันไหน
ตีอะ
วันนี้
อาทิตย์หน้าไหมให้ผมพัก
นี้นะครับ
โอ้ยสัตว์อาทิตย์หน้า
โอ้พี่โดนผมตีผมตีจนเหนื่อยผมแพ้ตลอดด้วย
แล้ว คุยกันเอา
ไม่ไหวแล้ว
คุยกันเอา
พี่ตั้มก็ด่าผมพังเกินตอนพี่ซ้ำผมสามหนึ่งอ่ะโอ้โหพี่บอกผมอะไรยับหมาเนี่ยพี่
ใช่เหรอแพ้ยับหมาหรือเปล่า
ไม่ใช่โอ้โห
เอาวันไหนวันไหน
วันนี้พี่
วันนี้นะครับวันนี้นะครับ
วันนี้กี่โมง
สองครึ่งครับ
สองครึ่ง
สองครึ่ง
อ่าสองครึ่งโอเค
ไม่เดี๋ยวนี้กดเออขออนุญาตถามนะเดี๋ยวนี้มึงว่างกันแล้วเหรอ ปกติคุยยากมากเลยเรื่องเวลา
วันนี้ไงว่างมาเล่น
เขาว่างพอดีมั้งวันเสาร์พอดีเขาว่างพอดี
ไอพี่อยากเล่นไม่ใช่เหรอน้องพี่อยากเล่นนี่น้องพี่มาเล่าผมนี่
ผมเตรียมตัวแล้วผมแพ้เยอะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่อยากสู้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอพูดกับทั้งคู่ไว้ก่อน คือกูหวังว่าจบแล้วจะแยกย้ายนะไม่ใช่ว่าสักหน่อยมึงพากันมาสภาอีกแล้วสภาโทรมาหากูอีกนะ
โอเคครับพี่
คือกูพูดเลยนะรอบนี้คือมันจะมันจะออกรูปแบบกับเซอร์ตอนนั้นไม่ได้แล้วนะอันนี้เข้าใจทั้งคู่นะ
กูกูก็หวังว่าเป็นเอ้ยผมก็หวังว่าจะเป็นงั้น
เออ
ไม่ไม่ผม
เพราะว่าผมผมพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะถ้าเกิดว่าระหว่างเนี้ยดึกๆกูไม่อยู่วันนี้พี่ต้าไม่อยู่ด้วยพี่ต้าไม่อยู่สามวันนะครับผมไม่อยู่วันนี้แล้วถ้าเกิดคืนนี้คุณไปมีเรื่องกันอีกเนี่ยผมอาจจะให้นายกทำอะไรพวกคุณไปก่อนเลยก็เป็นไปได้นะอันนี้ถือว่าคุณยินยอมทั้งคู่นะ
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้ทั้งคู่ยินยอมนะครับ
ใช่ใช่ไหมครับเราเดี๋ยวเราตีกันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ก็คือวันนี้ครับ
เอาเอาเอาให้มัน
ใช่
เออเอาเอาให้มันรู้เรื่องนะแยกย้ายคือแยกย้ายนะ
ได้ครับ
ผม
เออโอเคไป
โอเคครับ
แยกย้ายเลยครับแยกย้ายเลย
ไม่มีแล้วครับผมไม่มี
หาหาหาเอาง่ายๆหาหนึ่งหนึ่งห้าวินสามเอ็มมีใครกล้าบ้านหน้าสภา
ไอ้เรื่อง
เรื่องเรื่องหลุดเรื่องลอยหลุด
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ไอ้สัตว์ที่หาเรื่อง
เออเออเออเอาศพไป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 ดาวฟรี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 
เฮ้ย
การ
ไม่เกินนี้ท้าจริง
ไม่มีใครกล้าหรอก